สวัสดีค่ะ เมย์เทเลอร์ค่ะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเมย์ก็ก็เลยจัดโปรโมชั่นซึ่งเป็นมีส่วนลดถึง สองพัน บาทด้วยกัน โปรโมชั่นแรกก็สำหรับคนที่สนใจคอร์สโน้ตเงินล้านค่ะ ราคาปกติ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ตั้งแต่วันนี้ถึงถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเดือนนี้ค่ะ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือ นักเรียนเก่าที่ โรงเรียน มาอย่างน้อยหนึ่งคอร์สขึ้นไปอะค่ะ ก็มีโปรโมชั่นก็คือลงเรียนคอร์สไหนก็ได้ ซื้อสินค้าไหนก็ได้ ก็ที่รวมกันแล้วมูลค่ามากกว่า สามพันห้าร้อย บาท คือราคามากกว่า สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปได้รับส่วนลด หนึ่งพัน บาท ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเหมือนกัน ตั้งแต่เปิดโรงเรียนออนไลน์มา สาม ปียังไม่เคย มีส่วนลดคอร์สโน้ตเงินล้าน หนึ่งพัน บาทเหมือนครั้งนี้เลยค่ะ ก็เป็นโปรโมชั่นที่พิเศษสุดๆ แล้วก็ถ้าว่าคุณพลาดครั้งนี้แล้วก็อาจจะต้องรอจนถึงปีหน้า แล้วก็ปีหน้าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีลด ลดอ่าห้า หนึ่งพัน บาทไหม แล้วก็ราคาคอร์สก็ปรับขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ มาดูรายละเอียดคอร์สสมุดเงินเงินล้านก็มีแบบรายละเอียดเยอะมากนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมี แปดถึงสิบ ชั่วโมง แล้วก็มีหลักฐานรายได้ของผู้สอน แล้วก็มีนักเรียนส่วนหนึ่งที่ที่ที่โรงเรียนคอร์สมาด้วย แล้วก็มีโบนัสเยอะมากนะคะ โบนัสแค่โบนัสแค่ support นี่ก็มากกว่าราคาค่าคอร์สแล้ว แล้วก็ มีเลื่อนไปด้านล่างค่ะ คนสนใจว่ามีสอน หัวข้อไหนบ้างอะค่ะ มีเยอะมาก อย่างที่บอกมีทั้งหมด สิบเอ็ด โมดูลด้วยกัน แล้วก็มีโบนัส แล้วก็มีอัปเดตตลอดทุกปีอะค่ะ ก็มีกลุ่มนักเรียนโดยเฉพาะด้วยกลุ่มของนักเรียนโดยเฉพาะ แล้วก็หากคนสนใจที่จะลงเรียนทุกคอร์ส ก็มีสินค้าทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการ ทีนี้ มีคอร์สเป็นภาษาไทยทั้งหมดยกเว้นคอร์สนี้นะคะ เป็น Canva Easy Planner ก็เป็นคอร์สภาษาอังกฤษนะคะ นอกนั้นก็เป็นภาษาไทยทั้งหมด แล้วก็ ไม่รวมอ่า Mega Bundle Deal เนี่ยไม่รวมคอร์ส Faceless YouTube ไม่รวมคอร์ส Hardcover Profits แล้วก็ไม่รวมแพ็คสามร้อยตลาด แต่ถ้าคุณสนใจจะลงเรียนคอร์สทั้งสองคอร์สนี้ แล้วก็ซื้อแพ็คตลาดด้วย ก็ได้รับส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอันนี้แบบได้รับส่วนลดมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็หากว่าคุณสนใจก็เป็นอาจะลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ จะมีคูปองส่วนลดให้อะค่ะ ลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็เหมือนกันคอร์สนี้เหมือนกัน แล้วก็ ก็จะทิ้งลิงก์ให้ที่คุณสามารถจะเข้ามาดูว่ามีธุรกิจไหนที่คุณสนใจทำก็มีหลากหลายธุรกิจ ก็ทุกธุรกิจเน้นที่เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องให้ support ก็ไม่ต้องโฆษณา ก็เป็นธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่อะค่ะ ทีนี้ คอร์ส Hardcover Profits ก็สำหรับตลาดสมุดปกแข็งนี่ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าของตัวเองนี่เพิ่งขายทำขายได้ไม่กี่เล่มก็มียอดขายทุกเดือนแล้วก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างพอใจมาก เพราะว่าไม่ได้แบบ ไม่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 ได้คาดก็คือไม่ไม่รู้ว่าจะแบบแค่ไม่มีแค่วางขายไม่กี่เล่มก็มียอดขายแล้วก็เป็นอะไรที่แบบสามารถที่จะสร้างรายได้ passive income ได้อย่างยั่งยืนอย่างที่บอกก็จะเน้นแบบไม่ต้องลงทุนไม่ต้องโฆษณาก็ใช้เวลาทำถ้าคุณเอ่อ เรียนรู้วิธีการทำ สามารถที่จะทำเงินได้ตลอดนะคะก็คือเหนื่อยครั้งเดียวแล้วเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอด ทีนี้ขอเสริมนิดสำหรับคอร์สนี้ว่ามีคนส่งข้อความมาถามอะค่ะว่าไม่มีสอนพื้นฐานเหมือนคอร์สหนูเงินโน้ตเงินล้านสอนการสมัครการอัปโหลดไฟล์ประมาณนี้ก็ราคาถึงได้ถูกค่ะถ้าคุณเอ่อ ก็สำหรับคนที่งบน้อยหรือว่าสำหรับคนที่โรงเรียนสมุดเงินล้านมาแล้วที่เขารู้พื้นฐานมาแล้วก็เลย มีมีเนื้อหาไม่เยอะถ้าคุณต้องการจะเรียนพื้นฐานทั้งหมดก็แนะนำคอร์สโน้ตเงินล้าน แล้วก็หรือว่าไปหาข้อมูลเองซึ่งแบบถูกมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าหากคุณต้องการให้อ่าไม่สอนตัวต่อตัวราคาจะแพงกว่านี้มากนะเพราะว่าคิดเป็นรายชั่วโมงก็สรุปก็มีสองทางเลือกก็คือหากว่าคุณยังมีงบน้อยก็ลงเรียนคอร์สนี้แล้วก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมเองแต่ใช้เวลานานนะคะต้องใช้เวลา สามสี่ เดือนจะหาข้อมูลครบรายละเอียดรายละเอียดทั้งหมดครบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าที่ข้อมูลที่คนหางานได้เนี่ยสามารถจะทำเงินได้จริงหรือเปล่าก็แนะนำอย่างที่บอกมี มีงบน้อยลงเรียนคอร์สนี้ก่อนแล้วก็เก็บเงินพอมีเงินพอพอมีเงินก็ค่อยมาเรียนโรงเรียนคอร์สนี้อย่างที่บอกราคาพิเศษคอร์สนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเดือนนี้อะค่ะ ที่ยี่สิบเดือนนี้แล้วก็ สำหรับคนที่พอมีงบก็แนะนำให้เรียนทั้งสองคอร์ส แล้วก็ จะได้รับส่วนลดเยอะค่ะสำหรับเดือนนี้ก็สำนวนเงินล้านคอร์สสำนวนเงินล้านก็ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ เป็นซึ่งการทำสมุดปกแข็งเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่เพราะว่าเมซอนเพิ่งเปิดให้ ขายสมุดปกแข็งได้ไม่นานนี้ค่ะก็แนะนำเลยค่ะอย่างที่บอก อันนี้ก็จะมี ข้อมูลเบื้องต้นมีสอนแล้วก็ เอส อี โอ มีสอนด้วยเป็นขั้นพื้นฐานนะคะก็ราคาคอร์สแค่นี้ก็จะแบบ ก็ถ้าคุณ ต้องการที่จะเรียนเพิ่มเติมก็จะมีคอร์ส เอส อี โอ สอนเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะคอร์ส เอส อี โอ แล้วก็จะแบบสอนเจาะลึกแบบวิธีการหา keyword หาการหาตลาดประมาณนี้ก็ เนี่ยก็ถูกมากๆแล้วนะคะคอร์สนี้ราคาแค่นี้ก็เนื้อหาก็แบบว่าคุณลงมือทำก็คือเรียนแล้วสามารถจะลงมือทำทำสำนักขายทันทีก็มีคอร์ส Amazon เอส อี โอ ที่เน้นการหาตลาดแล้วก็หา keywords ส่วนใหญ่ที่คนที่เริ่มทำธุรกิจนี้ใหม่ๆก็ปัญหา ก็จะเป็นปัญหาหลักเลยก็คือ อ่า ก็คือว่าหาตลาดหา keyword ไม่เป็นนะคะอันนี้ก็จะแบบมีแบบสอนวิธีสอนทำวิธีลงมือทำจริงก็มีแบบ เทคนิคหลากหลายมากค่ะคุณสนใจยังไงราคาคอร์สนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ ลองเข้ามาดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าโปรโมชั่น ถึงสิ้นเดือนนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ นี้เท่านั้นนะคะ คนสนใจที่จะ รับส่วนลด หนึ่งพัน บาทก็เนี่ย ลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่ติดตามไว้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ